สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนะคะเอาหน้าเราดีกว่าเนาะอ่าตอนนี้เอาหน้าจริงเราดีกว่าเราอย่าไปเอาเอ่อ เอฟเฟกต์ตัวงามแบบสาวไทยเลยเนาะมันเกินจริงไปมากนะเออแก่แล้วเนาะ <laughs> ยอมรับด้วยความเป็นจริง อ่าเราพูดกันถึงเรื่องผ้าไตรใช่ไหม ทีนี้เอ่อผ้าไตรจีวรน่ะเนาะที่บอกว่าในสมัยพุทธกาลที่ท่านต้องใช้ผ้า อ่าห่อศพนะคะเพื่อหรือถ้าเราเรียกว่าผ้าบังสุกุลนะคะในการมาทำผ้าไตรตัดเย็บคล้ายคันนาของมคธใช่ไหม คันนาของมคธใครเคยไปอินเดียถ้าไม่ไปอินเดียก็ดูคันนาแถวบ้านเราอ่ะมันจะมีเป็นเป็น คันนาขั้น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 นะคะของมคธจะมากกว่านั้นก็คือว่าเพราะว่า ทุ่งนาเขาอ่ะมันจะไม่กว้างขวางเท่ากับของของไทยนะคะก็จะทำเป็นทุ่งเล็กๆๆๆคล้ายๆทางภาคเหนือของเราเพราะฉะนั้น ตรงนั้นนะคะเวลาเข้ามาตัดเย็บเนี่ยพระพุทธองค์ทรงมองเห็นแล้วจึงบอกพระอานนท์ว่าเอออานนท์เราอยากได้ผ้าที่ตัดเย็บคล้ายทุ่งนาของมคธนะคะเพราะนั้นพระอานนท์ก็มาเย็บด้วยมือใช่ไหมเอาผ้านั้นมาเย็บด้วยมือแล้วก็ทำให้เป็นขั้นเป็นขั้นลักษณะแบบนั้นเพราะนั้นเราจะเห็นว่าทำไมเขาไม่ใช้ผ้าทั้งผืนในการห่มครั้งเดียวแล้วจบนะไม่ใช่นะคะ การที่เป็นขั้นเป็นขั้นนั้นเขาเรียกว่าเป็นขันนะคะเป็นขันนะมันจะมี หลายๆขันนะคะขันเจ็ดก็มีนะหรือว่าขันเก้าก็มีขันสิบเอ็ดก็มีก็คือเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องหรือว่าเป็นตารางตารางนั่นแหละค่ะนะคะอ่าก็มีเหมือนกันนะคะซึ่งผ้านั้นอ่ะมันจะมีสามชิ้นเป็นหลักนะผ้าไตรเนี่ยมีสามชิ้นเป็นหลักนะคะก็คือมีจีวรมีสบงมีสังฆาตินะคะเป็นหลักนะเหมือนที่แม่ตะวันกล่าวไปเมื่อเมื่ออันที่แล้วนะคะซึ่งอันที่แล้วนั้น ไม่ได้บอกว่า ของวัดไหนอะนะโดยทั่วไปก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะทีนี้ จัดไอ้นี่หน่อยเพราะว่ามันสะท้อนแว่นนะคะทีนี้พอ พอ เราได้ผ้าอย่างนี้มาแล้วมันก็จะมี ไตรเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยอย่างที่บอกนะคะอย่างผ้าจีวรเนี่ยก็จะเป็นผ้าที่ พระใช้ห่มนะคะก็คือ ไตรจะมีสองอย่างไตรครองนะคะกับไตรแบ่งนะไตรครองกับไตรไตรแบ่งนะคะเขาเรียกว่าไตรแบ่งนะคะหรือว่าไตรอาศัยนั่นแหละอันเดียวกันนะคะคือไตรไตรครองเนี่ยจะเป็นไตรใหญ่ไตรครบเลยนะคะครบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสังฆาติจีวรอังสะผ้ารัดผ้ารัดอกนี่คือส่วนใหญ่จะใช้ของมหานิกายหรือวัดบ้านนะคะ วัดป่าเนี่ยธรรมยุทธ์ไม่ค่อยไม่ค่อยมีผ้ารัดอกสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะเป็นรัดประคตรัดประคตก็คือคล้ายๆเข็มขัดนะคะแต่ใช้เป็นผ้ารัดสบงเอาไว้นะคะ แล้วก็ผ้า ผ้ารับประเคนเนี่ยปกติท่านจะมีประจำตัวของท่านอยู่แล้ว ในปัจจุบันในในไตรนั้นนะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะทำมาเท่าไหร่นะคะมีบางร้านเท่านั้นที่ทำมานะคะฉะนั้น เราก็เลยมาเรียกว่าส่วนส่วนเรื่องไตร ไตรพวกนี้จะครบชุดเลยนะคะส่วนไตรอาศัยหรือว่าหรือว่าไตรแบ่งเนี่ยคือจะแบ่งส่วนสามชิ้นของสบงจีวรนะคะและอังสะไว้สำหรับผลัดเปลี่ยนเท่านั้นนะไม่ไม่จำเป็นต้องเอาเต็มชุดใหญ่นะคะอ่าเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าไตรแบ่งนะคะว่ามีแค่สามชิ้นเท่านั้นไอ้ไอ้เรื่องอื่นๆรัดประคตไม่จำเป็นอย่างเงี้ยนะคะไม่จำเป็นนะอย่างนี้เป็นต้น <coughs> ทีนี้ ไตรไตรครองเนี่ยมันก็เป็นเป็นแต่ไตรเต็มอะนะอย่างที่บอกนะคะมันมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็อย่างที่เราได้ทราบกันเมื่อครู่นี้ทีนี้ ในเรื่องของผ้าก็อย่างที่บอกว่ามีผ้าอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราทำผ้า ผ้าจีวรเนี่ยถ้าเป็นของทางธรรมยุทธ์ท่านจะเอาสองชั้นประกบกันนะคะก็จะเรียกว่าเป็นผ้าสองชั้นประกบกันส่วนผ้าของทาง มหานิกายนั้นจะเป็นเพียงชั้นเดียวนะคะแต่ในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นมหานิกายหรือธรรมยุทธ์ส่วนใหญ่จะใช้คล้ายๆกันคือสองชั้นแล้วนะคะแล้วก็มีสีอีกสีของจีวรเนี่ยมีเยอะมากนะคะสีของจีวรจะมีเยอะสมัยก่อนเนี่ยจะแบ่งสีกันชัดเจนแต่ปัจจุบันนี้ ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าจะมีสีพระราชทานจากอองค์สมเด็จ พระญาณสังวรองค์ก่อนท่านออกสีพระราชทานมาให้ก็สามารถที่จะครองผ้าสีนั้นได้ทั้งวัดป่าและวัดบ้านนะคะไม่ไม่จำกัดว่าจะเป็นวัดแบบไหนนะคะก็สามารถครองได้เพียงแต่มียติเท่านั้นที่ต่างกันเล็กน้อยนะคะไม่ได้ไม่ได้มากจนจนสิ้นเชิงอะไรนะคะยติของท่านที่รับยติของแต่ละรูปแต่ละองค์ในการบวชนั้นต่างกันอันนี้คือเรื่องของผ้าไตรนะคะที่เราจะนำไปเป็นองค์ประกอบในการ ถวายกฐินเป็นไม่ใช่องค์ประกอบเป็น เรื่องหลักเลยนะคะเป็นเป็นเรื่องหลักนอกนั้นจะเป็นองค์ประกอบของผ้าไตรนั่นเองนะคะให้เรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้นะคะ ผ้ามัสลินนั้น ราคาอาจจะถ้าเป็นที่ดีที่สุดอาจจะแพงนิดนึงนะคะบางที่ตัดถึง เจ็ดแปดพัน ก็มีนะคะแต่เราไม่ต้องเอาถึงขนาดนั้นเอาแค่ได้พอใช้เพราะว่าผ้าผ้าที่ทำไมเราต้องถวายท่านเพราะว่าท่านอยู่ในพรรษานั้นก็จะครองผ้านะคะครองผ้าอยู่อย่างนั้นน่ะมันไม่มีสับเปลี่ยนอะไรมากมายเหมือนเหมือนที่เป็นโยมโดยทั่วไปนะคะบางองค์ใช้จนมันขาดมันหลุดมันลุ่ยแล้วก็เย็บด้วยมือปะเอาไว้นะคะบางองค์ก็ประวารณาตัวไว้ว่าจะใช้จีวรที่ตัดเย็บด้วยมือเท่านั้นก็มีแล้วแต่คำว่าประวารณาทำไมต้องประวารณาเพราะว่าเป็นสัจจะนะคะในการที่จะสู้กับความอดทนสู้กับคำพูดของตัวเองว่าเราตั้งสัจจะตั้งใจทำอย่างนี้แล้วจะใช้ได้ไหม จะสลัดออกได้ไหมสิ่งที่มันเกินเลยไปจากนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือการฝึกตนนะคะฝึกตนนั้นคือรวมลงที่ใจนั่นเองก็คือฝึกใจตัวเองให้ยอมรับสิ่งนั้นให้ได้และอยู่กับมันให้ได้นะคะอ่าคือไม่ต้องการความสวยงามไม่ต้องการความสะดวกสบายแล้วก็อยู่ในกรอบของพระรัตนตรัยที่ท่านเคยตั้งไว้เป็นข้อวัดปฏิบัติอยู่ได้ไหมนั่นเองนะคะอันนี้ในเรื่องของผ้าไตรนะคะแล้วก็การถวายนั้น อานิสงส์มากไหม มากค่ะมากจริงๆเพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวใช่ไหมคะเหมือนเราขึ้นบ้านใหม่เนี่ยเวลาเราขึ้นบ้านใหม่เราจะมีครบทุกอย่างเลยเหมือนกันเหมือนกันในพรรษาเนี่ยจะมีคนไปวัดเพราะว่ารู้ว่าพระไม่ได้ออกบิณฑบาตอะไรมากมายไม่ได้ท่องเที่ยวใช่ไหมก็จะมีคนเอาอาหารไปถวายแต่พอออกพรรษาแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะไปวัดอ่ะส่วนใหญ่จะน้อยเพราะนั้นเวลามีกฐินเนี่ยเขาถึงจะมีข้าวสารอาหารแห้งมีทุกอย่างเหมือนคนขึ้นบ้านใหม่นะคะมีแม้กระทั่งครกมีแม้กระทั่งสากก็มีนะคะผ้านอนหมอนมุ้งมีหมดเลย เตรียมไปไว้ทิ้งไว้ที่วัดนั่นเองถวายวัดเพื่อที่ท่านจะได้แจกจ่ายไปนะคะหรือพระไหนจะออกเดินทางนะคะหรือว่าจะแยกไปอยู่ที่อีกวัดหนึ่งก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่พระนะคะพระพุทธองค์ทรงสอนมาไม่ให้ติดที่อยู่นะคะไม่ให้ติดที่อยู่ที่อาศัยไม่ให้ติดที่นอนไม่ให้ติดอะไรทั้งยี่สิ้นวัดก็ไม่ใช่ของท่านนะคะวัดเป็นของส่วนรวมเป็นของโยมของพวกเราเราโดยทั่วไปซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนนี่แหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นพระใดที่แสดงตนว่าเป็นเจ้าของวัดนั้นไม่ถูกต้องนะคะให้เราเข้าใจนะไม่มีใครใหญ่นะคะไอ้ที่ใหญ่นี่คือจิตใจของพวกเราซึ่งเป็นชาวพุทธด้วยกันเนี่ยช่วยดูแลรักษาแม้แต่ข้าวทัพพีเดียวช้อนเดียวก็ต้องเป็นบุญเป็นคุณเหมือนพระสารีบุตรนะคะที่เคย เอ่อเป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับพราหมณ์ผู้ ใจแคบไม่เคยตักบาตรเลยจนได้ตักบาตรกับพระสารีบุตรเพียงข้าวช้อนเดียวนั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นบุญคุณมากมายสำหรับพระพุทธองค์ที่ทรงบอกไว้แล้วให้พระสารีบุตรนั้นได้เป็นอุปัชฌาย์ให้เสียนอกนั้นไม่มีใครที่จะบวชให้ พราหมณ์รูป คนนั้นเลยนะคะเหมือนกันค่ะพวกเราชาวพุทธเนี่ยอาหารทุกอย่างเนี่ย เราที่นำไปถวายเนี่ยก็ต้องเป็นบุญเป็นคุณต่อพุทธศาสนาคนที่ได้คือใครคือเราผู้ทำถวายเนี่ยแหละค่ะ ได้ครั้งแรกคือได้ความอิ่มใจเรา ที่เราพร้อมใจที่จะทำนะคะนั่นคือส่วนที่เราจะได้เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายก็จง สบายใจและอบอุ่นใจในการทำบุญครั้งนี้นะคะกับอานิสงส์กฐินเดี๋ยวใน ตอนที่สามแม่ตะวันจะมาพูดถึงอานิสงส์กฐินนะคะว่าเป็นอย่างไรแล้วทำไมเราจะต้องทำกฐินกันก็เพราะเหตุอย่างนี้แหละค่ะพอเวลาออกจากพรรษาแล้วท่านอาจจะท่องเที่ยวไปในวัดต่างๆหรือธุดงค์ไปในที่ต่างๆก็อยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้า นะคะอ้าวแล้วทำไมไม่ให้ทุกองค์มันไม่สามารถให้ทุกองค์ได้ทุกองค์ที่อยู่ในนั้นนะเขาจะต้องยกหนึ่งองค์ขึ้นมาหนึ่งรูปขึ้นมาว่าดีที่สุดในขณะที่กำลังปฏิบัติและสมควรให้ได้รับผ้าใหม่นั่นเองนะคะส่วนองค์ที่ไม่ได้ก็สามารถใช้ผ้าเก่าผืนเดิมได้ทำอะไรได้เหมือนเดิมแต่ถ้าใครมันขาดมันรุ่ยจริงๆผู้ปกครองในวัดก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็จัดหาให้ได้ค่ะตามกำลังที่ท่านมีให้เราเข้าใจตามนี้นะคะไม่สามารถที่จะมีผ้าไตรเป็น สามสี่ ชุดได้เพื่อผลัดเปลี่ยนเหมือนเรามีเสื้อผ้าหลายๆชุดเหมือนญาติโยมทั่วไปนะคะให้เข้าใจกันตามนี้นะคะแม่ตะวันก็เอาความรู้ต่างๆมาฝากไว้ณตรงนี้ขอบคุณมากที่ฟังจนจบนะคะเพราะเป็นความรู้ที่รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนี่เราชาวพุทธควรรู้ไว้ค่ะขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ